สวัสดีครับ อยู่กับผมในเกม Ninja Hero นะครับ วันนี้ผมก็ จะมารีวิวเกมนี้นะครับ ได้ของมา 14 อย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มนินจากัน ระดับ D ถึง C นะครับ แน่ Escape เสียเวลาเปล่าเลย ได้กินมะนะครับเมื่อกี้ ได้ชาโดว์แฮนมานะครับ เดี๋ยวมาสู้กับ คาเซคาเงะรุ่น 4 กัน Lightning Shadow Hand เป็นคาถาใหม่นะครับ อันนี้เพิ่งได้มานะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย รอ quest ประจำวันมันแจก แล้วก็ได้ Closed Seal ซาสึเกะมา กระสุนวงจักรอีกครั้ง ไม่รู้จะ miss หรือเปล่า ถ้า miss นี่คือบล็อกนะครับ มันบล็อกคาถาไว้ได้ miss นะครับ สุดท้ายผมก็ต้องแพ้จนได้ นี่คือนินจาที่ผมสะสมมาครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาเล่นให้ดูใหม่